สวัสดีครับท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมครูพรเทพพัดเปลี่ยน จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับครูก็จะนำท่านที่ชอบศึกษาหาความรู้ เพื่อจะนำความรู้ที่ได้รับไปใช้ในการบำรุงดูแลรักษาซ่อมแซมแก้ไข หรือว่าจะลองฝึกหัดเปลี่ยนอะไหล่รถจักรยานยนต์ในเบื้องต้นด้วยตัวของท่านเองนะครับ ก็มารับชมปัญหาที่เกิดขึ้นกับรถจักรยานยนต์ Yamaha Spark 115i นะครับวันนี้ก็เป็นวันพุธนะครับช่วงนี้โรงเรียนปิดเทอมอยู่แต่ว่าครูเนี่ยนะครับก็มาจัดเก็บทำความสะอาดห้องนะเพราะว่าใน1ปีการศึกษาของครูเนี่ย ครูจะต้องเปิดทำการเรียนการสอนถึง3รุ่นนะครับแล้วแต่ละรุ่นเนี่ยก็จะมีทั้งรอบเช้ารอบบ่ายรอบค่ำรอบวันอาทิตย์ เพราะฉะนั้นภายในห้องเรียนเนี่ยนะครับมันก็จะค่อนข้างสกปรกเลอะเทอะ ก็เลยถือโอกาสตอนช่วงปิดเทอมเนี่ยมาสังคายนาเก็บกวาดทำความสะอาด นะครับซึ่งเช้าเนี่ยก็กำลังจะ เอารถ ATV เนี่ยนะครับไปคืนลูกศิษย์ ก็พอดีท่านเจ้าของรถสปาร์คก็มาขอคำปรึกษาว่ารถของเขาเนี่ย ไฟบอกเกียร์เนี่ยมันไม่ติด ทีแรกคือครูก็เข้าใจว่าไม่ติดเฉพาะเกียร์ว่าง นะแต่พอคุยไปคุยมาก็คือมันไม่ติดเลยทุกเกียร์ ทีนี้เมื่อมันไม่ติดเลยทุกเกียร์นะครับเดี๋ยวครูขออนุญาตพาเดินมาที่รถ นะ เมื่อมันไม่ติดเลยทุกเกียร์เนี่ยอย่างที่ครูเคยพูดไปว่าคือบางคนบอกว่าไฟบอกเกียร์ไม่ติด แต่คือครูไม่รู้ในรายละเอียดปลีกย่อยอย่างอื่นว่าไฟเลี้ยวแต่ไฟเบรกทำงานไหมนะไอจุดที่มันจะเกิดปัญหาเนี่ยมันก็จะมีหลายจุด แต่พอเรามาดูที่รถจริงๆ เดี๋ยวครูเปิดสวิตช์แจนะ เปิดสวิตช์แจปุ๊บเราจะเห็นว่าหลอด Engine Check หรือหลอด FI มันติด เมื่อกี้นี้นะครูลองกดแตร ครูลองเปิดไฟเลี้ยว เห็นไหมเพราะฉะนั้นเท่ากับว่าแบตเตอรี่เนี่ยเราตัดปัญหาไปได้เลยไม่ใช่เรื่องแบต ฟิวส์ตัดปัญหาไปได้เลยไม่ใช่เรื่องฟิวส์ เสร็จแล้วเนี่ยนะครับมันจะเป็นไปได้เหรอที่มันจะไม่ติดเลยทีเดียวหลอดมันจะขาดทีเดียวทั้ง5หลอด นะครับเดี๋ยวครู เดี๋ยวบานคุณโด่งสตาร์ทเครื่องให้หน่อย รถคันนี้สตาร์ทมือใช้ไม่ได้นะครับมอเตอร์สตาร์ทเขาแปลงถ่านหมด เนี่ย เครื่องยนต์ติดนะครับตอนนี้อยู่เกียร์ว่างนะเอาครูเข้าเกียร์หนึ่ง ไม่ติดเกียร์2ไม่ติด3ไม่ติด4ไม่ติดเนี่ยนะ ทุกเกียร์เลยนะครับเดี๋ยวมันจะสะท้อนแสงหน่อยนะครับไม่ติดเลย เพราะฉะนั้นถ้าจะบอกว่าหลอดไฟมันจะขาดหมดเลย5หลอดโอกาสเกิดขึ้นเนี่ยเป็นไปได้แต่มันจะเกิดยาก แล้วมันจะเป็นที่อะไรนะครับปัญหาก็คืออันนี้คือครูคาดเดาก่อนนะครับตั้งสมมุติฐาน คือเกิดจากสายไฟที่จะเข้าไปเลี้ยงหลอดไฟทั้ง5หลอดเนี่ย นะมันเป็น4เกียร์เดินหน้าคือมันมี4หลอดกัน1 2 3 4แล้วรวมเกียร์ว่างไปด้วยคือ5นะครับครูก็ต้องบอกว่าทั้ง5หลอดเนี่ย น่าจะเกิดจากสายไฟเนี่ยที่มันจ่ายไฟไปเลี้ยงทั้ง5หลอดเนี่ยมันขาด ทีนี้เดี๋ยวมันขาดตรงจุดไหนทีนี้แหละคือสิ่งที่เราจะต้องไปค้นหา เพราะฉะนั้นเดี๋ยวครูจะพิสูจน์นะครับเดี๋ยวคือครูจะต้องรื้อตรง หน้ากากเรือนไมล์ตรงนี้ออกมาก่อนนะซึ่งเดี๋ยวตอนช่วงที่รื้อหน้ากากเรือนไมล์เนี่ยเดี๋ยวครูขออนุญาตหยุดวิดีโอไว้นะครับ โอเคนะ นี่จะสันนิษฐานเบื้องต้นนะครับคุณโด่งดับเครื่องไปเลยครับ กลับมารับชมกันต่อนะครับตอนนี้ครูก็ให้พี่ปุ้ยเนี่ยนะครับรื้อชุดหน้ากากโคมไฟหน้าออกไปนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยนะครับหลอดไฟบอกเกียร์เนี่ยจะอยู่ทางด้านซ้ายมือของเราเนี่ยฮะตรงจุดที่ครูเอานิ้วชี้ชี้อยู่นะครับ ถ้าเราสังเกตดูนะครับเราจะเห็นว่าหลอดไฟทั้ง5หลอดเนี่ย เขาจะใช้สายไฟสีน้ำตาลเนี่ยนะครับเป็นตัวจ่ายไฟเข้าไปเลี้ยงหลอดทั้ง5หลอด เพราะฉะนั้นเมื่อเราเปิดสวิตช์กุญแจปุ๊บสายสีน้ำตาลเนี่ยนะครับมันจะมาตรงนี้นะครับแล้วมันก็จะเข้าไปที่หลอดเกียร์ว่างเกียร์1เกียร์2เกียร์3เกียร์4เพียงแต่ว่าตอนเวลาที่ไฟมันวิ่งออกจากหลอดมาเนี่ยนะครับเพื่อให้ง่ายต่อการตรวจสอบวงจรเนี่ย สายไฟที่ออกเขาจะไปเปลี่ยนรหัสสี แต่สายไฟเข้าเนี่ยคือสายสีน้ำตาล เพราะฉะนั้นคือครูก็สันนิษฐานว่าสาเหตุที่หลอดทั้ง5หลอดไม่ติด น่าจะนะฮะครูใช้คำว่าน่าจะ เกิดจากสายไฟเส้นสีน้ำตาลเนี่ยมันขาด ทีนี้มันขาดตรงไหนโดยส่วนใหญ่นะครับมันจะขาดตรงจุดที่เป็นจุดที่เราเลี้ยวไปเลี้ยวมานะก็จะสังเกตเห็นว่ารถคันนี้ ตรงสายไฟตรงบริเวณคอเนี่ยนะครับ ได้มีการเอายางในเก่าเนี่ยมาพันเอาไว้เพราะว่าเวลาเราเลี้ยวเนี่ยนะครับเนี่ยเห็นไหมฮะเนี่ยเขาจะเกิดการถูไปถูมา พอใช้งานไปนานๆเข้าสายทองแดงที่อยู่ข้างในเนี่ยนะครับมันจะยืดแล้วมันจะขาด นะเพราะนั้นเดี๋ยวคือครูจะมาตรวจสอบดูว่า สายสีน้ำตาลเนี่ยที่จ่ายไฟไปเลี้ยงหลอดทั้ง5หลอดเนี่ยมันขาดในจริงไหมนะครับอันนี้คือยังไม่ได้ฟันธงนะครับแต่แค่สันนิษฐานในเบื้องต้น นั้นเดี๋ยวขั้นตอนตรงนี้เดี๋ยวครูจะแกะตรงนี้ออกเดี๋ยวครูขออนุญาตหยุดวิดีโอไว้ก่อนนะครับ นะครับ กลับมารับชมกันต่อนะครับ ตอนนี้คือครูก็รื้อนะครับ ยางในที่เขาเอามาพันสายไฟตรงนี้ไว้เพื่อลดการเสียดสีกับตัวเหล็กรัดตัวนี้นะครับ พอครูแกะยางในออกนะครับ สิ่งที่เจอก็คือเนี่ยนะครับ สายสีน้ำตาลหนึ่งเส้นเนี่ยตรงเนี้ยมีรอยถลอกอยู่ นะครับ มีรอยถลอก แต่ครูยังไม่ได้บอกว่ามันขาดจนทำให้ไฟมันเดินไม่ได้นะครับ แต่เราเห็นแล้วปัญหาหนึ่งปัญหา ทีนี้เดี๋ยวครูจะขออนุญาตนะครับ ใช้เครื่องมือเช็คไฟแบบง่ายๆ ในคลิปนี้คือครูจะใช้เป็นตัว test lamp นะครูก็เอาปลายข้างหนึ่งของ test lamp เนี่ยนะครับหนีบลงกาวตัวถัง ส่วนปลายแหลมของ test lamp เนี่ยคือครูจะมาแตะที่สายสีน้ำตาล ทีนี้เดี๋ยวครูขออนุญาตปิดสวิตช์กุญแจก่อนนะครับ ปิด ทีนี้พอครูปิดสวิตช์กุญแจพี่ปุ้ยมาถ่ายให้หน่อยครับ พี่ปุ้ยถ่ายอยู่ตรงนี้ นะครับ เดี๋ยวครูขออนุญาตปิดสวิตช์กุญแจก่อนนะครับ ปิดสวิตช์กุญแจแล้วครูมาแตะสายสีน้ำตาลนะครับ Test lamp จะไม่ติดนะครับ ไม่ใช่ว่า test lamp เสียนะครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้เปิดสวิตช์ on ทีนี้เราเปิดสวิตช์ on ครับ มีไฟมาใช่ป่ะครับ สีน้ำตาลตามที่ครูแจ้งไป แต่ว่าถึงแม้มันจะมีไฟมาเนี่ย เดี๋ยวตอนประกอบกับตรงเนี้ยเราก็จะต้องแก้ไขโดยการพันอะไรก็แล้วแต่เพื่อไม่ให้เห็นทองแดง ไฟสีน้ำตาลมานะครับ เสร็จแล้วเราไปดูต่อนะครับ มันจะมีปลั๊กอยู่ตรงนี้นะครับ <coughs> มีปลั๊กอยู่ตรงนี้2ปลั๊กกับ1ขั้ว นะครับ เฉพาะตรงนี้นะ2ปลั๊ก1ขั้ว ครูไม่ได้พูดถึงฝั่งนี้นะ เพราะฝั่งนี้มันไปที่ไฟสูงไฟต่ำไฟเลี้ยวแต่ไม่เกี่ยวนี่นะเอาแค่ตรงนี้2ปลั๊ก1ขั้ว1ขั้วเนี่ยเป็นสายสีเหลืองไม่ใช่สายสีน้ำตาล เราตัดมันออกไปไม่ใช่ ตัดในที่นี้ไม่ใช่เอากรรไกรไปตัดมันนะครับ คือตัดปัญหาตัวนี้ไปก่อน เสร็จแล้วมาดูที่ปลั๊กนี้นะครับ ที่ปลั๊กนี้มีสายอยู่ทั้งหมด6เส้น ก็ไม่มีสายสีน้ำตาลนะครับ ไม่มีก็ตัดปลั๊กนี้ไปก่อน แต่พอเรามาดูที่ปลั๊กนี้ปลั๊กนี้ก็มีสายอยู่5เส้นโทษ6เส้น แล้วที่ปลั๊กเนี้ยจะมีสายสีน้ำตาลอยู่1เส้น ทีนี้อันเนี้ยมันจะเป็นปลั๊กด้านไฟเข้า เดี๋ยวครูจะเช็คก่อนว่าสายสีน้ำตาลเนี่ยมาที่ปลั๊กนี้ไหม ติด ก็แสดงว่าสายสีน้ำตาลไม่ได้ขาด เสร็จแล้วครูจะไปเช็คด้านหลังปลั๊กสีน้ำตาลมันจะเช็คยากหน่อยนะครับ เพราะว่าปลั๊กมันสั้นน่ะ ติด ก็แสดงว่าตรงปลั๊กเสียบเนี่ยปลั๊กตัวผู้กับปลั๊กตัวเมียเนี่ยไฟเข้าแล้วไฟออกได้ หลังจากนั้นสายสีน้ำตาลเส้นเนี่ยตามที่ครูแจ้งไปเนี่ยมันก็จะจ่ายไฟเนี่ยไปเลี้ยงไอ้หลอดทั้ง5หลอดเดี๋ยวครูขออนุญาตสุ่มมา1หลอดนะครับอันเนี้ยจะเป็นหลอดของเกียร์4นะครูดึงหลอดไฟเตือนเกียร์4ออก อันนี้คือหลอดไฟ นะครับครูขออนุญาตดึงหลอดออกเดี๋ยวตอนใส่กลับคือครูจะเช็ดหลอดให้เขานะครับตอนนี้ดึงก่อน พอดึงออกมาเสร็จปุ๊บที่หลอดเกียร์4จะมีสายไฟ2เส้นคือสีน้ำตาลไฟเข้า กับสีขาวนะดูอย่างนี้นะฮะขาว นะขาวไม่แน่ใจคาดเหลืองหรือเปล่านะสีมันกลืนๆดูยาก ครูจะเอา test lamp เช็คไปที่สีน้ำตาลนะครับ มีไฟมา แต่ทำไมหลอดไม่ติด ทีนี้เจ้าของบอกว่าเช็คหลอดแล้วหลอดไม่ขาด นะเขาบอกนะทีนี้เดี๋ยวครูจะพิสูจน์ดูว่าหลอดมันขาดหรือเปล่าถ้าหลอดไม่ขาดก็แสดงว่าสายสีขาว ที่จะไปสวิตช์แล้วต่อลงกาวนะปัญหานะสายสีขาวที่จะไปต่อที่สวิตช์ลงกาวสายสีขาวขาดหรือตัวสวิตช์แตะบอกเกียร์มันไม่เด้ง ไล่เช็คไปทีละขั้นเดี๋ยวครูพิสูจน์นะฮะเช็คหลอดไฟก่อน โอเคนะขออนุญาตหยุดวิดีโอไว้สักครู่หนึ่งก่อนนะครับเพื่อไปเอาเครื่องมือ มารับชมกันต่อนะครับอันนี้เป็นมัลติมิเตอร์ของเทียมนะครับ มันไม่มีตำแหน่ง off เพราะนั้นหลังจากเลิกใช้งานคืออยู่ที่ AC 1000 พอเวลาครูจะใช้ครูจะเช็คแค่ว่าขาดไม่ขาดคือครูจะใช้เป็นสัญญาณเสียงนะครับครูก็บิดไปที่ตำแหน่ง buzzer หรือ buzzer ครูบิดไปแล้วนะหลังจากนั้นคือครูก็ test เครื่องครับเอาปลายสายแตะ มิเตอร์ครูดังนะครับแล้วครูก็มาทำการเช็คหลอด นะครูก็จะแตะไปที่ขั้วหลอดข้างใดข้างหนึ่งนะครับกับสายหนึ่งเส้นจะเช็คยากหน่อยนะเพราะหลอดมันเล็ก อีกข้างหนึ่งคือครูจะแตะไปที่อีกขั้วหนึ่งของหลอด เนี่ย นะฮะ เงียบเชียบเลยนะครับเห็นไหมครับ หลอดไฟมันขาด เนี่ยไม่ดังแต่ถ้าแตะที่ขั้วมิเตอร์ แต่ที่ขั้วหลอด ไม่ขาด นะ เพราะนั้นอย่างที่ครูพูดไปทีแรกว่าโอกาสที่หลอดมันจะขาดหมดเลยทีเดียวทั้ง5หลอดเนี่ย มันเป็นไปได้นะแต่มันเป็นไปได้ยาก แต่ในกรณีหรือรถคันนี้อาจจะโชคร้ายขาดทีเดียว5หลอดก็แล้วแต่นะครับนี่ไม่ติดนะ เดี๋ยวครูจะไปถอดหลอดเกียร์3นะครับ ที่ปุ้ยอยู่ตรงนี้แหละ ดึงหลอดเกียร์3ดึงหลอดออก อันนี้หลอดเกียร์4นะเดี๋ยวครูขออนุญาตใส่ไปในช่องหรือซ็อกเก็ตตรงนี้นะทีนี้มาดูหลอดเกียร์3เช็คเหมือนกันนะครับ อ้าว หลอดเกียร์3ติด หลอดเกียร์2หลอดดีครูจะไว้ข้างบนนะครับ หลอดเกียร์2หลอดเกียร์2ติด เดี๋ยวครูเช็คหลอดเกียร์4อีกทีหนึ่งนะครับนะฮะ เพื่อความชัวร์ หลอดเกียร์4ขาด แน่นอนครับหลอดเกียร์4ขาด หลอดเกียร์4ขาดหลอดเกียร์แล้วคุณโดง
เกียร์สองเกียร์หนึ่งครับ
เกียร์
หนึ่งครับผม
เกียร์หนึ่ง
4 3 2หลอดเกียร์1นะครับหลอดเกียร์1
หนึ่ง
หนึ่งติด
ทีนี้ก็หลอดเกียร์ว่างเดี๋ยวหลอดเกียร์ว่างจะดึงยากหน่อยเดี๋ยวครูขออนุญาตหยุดวิดีโอไว้ก่อนนะครับ รับชมกันต่อนะครับอันนี้เป็นหลอดเกียร์ว่างนะครับเช็คเหมือนกันทุกหลอดนะครับ
ติด
นะครับ เท่ากับว่านะครับ5หลอดนะครับดี4หลอดเสีย1หลอดแต่คือมันไม่ติดเลยทุกเกียร์นะครับ ทุกเกียร์เลย ทีนี้เดี๋ยวครูจะไปเช็คต่อนะครับว่าไอ้ทั้ง5หลอดเนี่ยสีน้ำตาลเนี่ยมีสายไฟไปเข้าทุกเส้นไหม ตอนนี้เรายังเปิดสวิตช์แจอยู่ใช่ไหมครับเดี๋ยวครูเช็คตรงนี้ก็ได้โอเคนะ
เปิดอยู่
อันนี้สีน้ำตาลนะครับครูแตะ
ติด
ติด สีน้ำตาลหลอดนี้ ติด
ติด
สีน้ำตาลหลอดนี้ ติด
ติด
สีน้ำตาลของหลอดนี้ ติด
ติด
สีน้ำตาลของหลอดนี้ ติด
ติดหมด
ก็เท่ากับว่าสายสีน้ำตาลที่เข้ามาเลี้ยงหลอดทั้ง5หลอดเนี่ยไม่ขาดเลยมีไฟมาปกติแต่ หลอดไฟมันขาดหลอดไฟมันขาดอยู่1หลอด นะครับ เดี๋ยวครูขออนุญาตใส่หลอดคืนกลับไป1หลอดเพื่อดูง่ายๆนะครับเอาเกียร์ว่าง หลอดในสุดใช่ไหมครับคุณโดง
ครับ
อันนี้นะ
ครับ
ปึ๊บ
หายาก
สวิตช์แจเปิดอยู่นะครับเดี๋ยวครูดูว่าเป็นเกียร์ว่างไหม ตอนนี้เป็นเกียร์ว่างนะครับ แต่หลอด ไม่ติด หลอดไม่ขาดมีไฟมาเลี้ยงหลอดหลอดไม่ขาดทีนี้ปัญหาก็คืออย่างที่ครูบอกจะอยู่ที่สายไฟออกว่าสายไฟขาดไหมทีนี้สายไฟมันออก5หลอดมันก็จะใช้5เส้น5รหัสสี มันจะเป็นไปได้ไหมทั้ง5เส้นสายมันขาดในเป็นไปได้นะแต่โอกาสมันคงยาก ทีนี้คือครูจะสันนิษฐานว่าเป็นที่อะไรคือครูสันนิษฐานว่าเป็นที่สวิตช์บอกเกียร์พี่ปุ้ยย้ายมาฝั่งนี้ นี่นะครับสวิตช์บอกเกียร์เขาจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะสวิตช์บอกเกียร์อยู่ตรงนี้ ข้างล่างจะดูยากหน่อยนึงนะครับ
มองไม่เห็นจะบังพอดี
เดี๋ยวครูจะขออนุญาตปลดปลั๊ก นี่นะเห็นไหมพอเวลาเราจะทำเนี่ยนะแค่หลอดไม่ติดเนี่ยปลั๊กมันอยู่ข้างใต้ตรงเนี้ย นะเดี๋ยวจะต้องรื้อตัวนี้ออกเพื่อเช็คว่าสายขาดหรือว่าเป็นที่สวิตช์ นะเอาง่ายๆอย่างนี้ดีกว่านะครับเดี๋ยวครูขออนุญาตอย่างนี้เลยเดี๋ยวครูจะถอดสวิตช์ปลั๊กออกเลยนะครับสวิตช์เกียร์ แล้วมาดูว่าไอตัวสวิตช์ที่มันมีสปริงดันอยู่เนี่ยตัวสวิตช์เนี่ยสปริงมันค้างหรือเปล่ามันเลยไม่ดันไปแตะ เดี๋ยวขออนุญาตหยุดวิดีโอตรงนี้ไว้นะครับ กลับมารับชมกันต่อนะครับทีนี้นะครับครูก็มาทำการนะครับ รื้อตัวสวิตช์บอกเกียร์ออกนะครับ ทีนี้พอเรารื้อสวิตช์บอกเกียร์ออกมาเนี่ยนะครับจะสังเกตเห็นว่าสวิตช์บอกเกียร์คันนี้ จะมีการทาปะเก็นเหลวนะครับหรือที่เราเรียกกันติดปากว่ากาวมาก่อนหน้านี้แล้วก็แสดงว่า รถคันนี้อาจจะเคยผ่าเครื่องมาหรือว่าเคยมีปัญหาตรงนี้อยู่ แล้วก็รื้อออกมานะครับแล้วก็กลัวน้ำมันเครื่องมันจะรั่วก็เลยเอาปะเก็นเหลวขาวๆเนี่ยมาทาไว้ พอครูถอดสวิตช์บอกเกียร์ออกมานะครับเราก็เจอปัญหาแล้วครับว่าทำไมรถคันเนี้ยเกียร์มันไฟบอกเกียร์มันถึงไม่ติดเลยสักเกียร์หนึ่งนะครับก็คือตัวสวิตช์เนี่ยนะครับมันจะดูยากหน่อยนะครับ ตัวสวิตช์เนี่ยมันจะมีลักษณะคือเป็นคล้ายๆกับตัวสวิตช์และสปริงลักษณะคล้ายๆสปริงปากกาเนี่ย มันไม่เด้งออกมานะครับซึ่งเดี๋ยวครูเนี่ยจะต้องไปทำให้ตัวเนี่ยมันเด้งออกมาให้ได้ ทีนี้เราก็มาพิสูจน์ตรงนี้ก่อนว่า นะ ปัญหาเนี่ยไม่ได้อยู่ที่สายไฟเข้าหลอดไฟไม่ได้อยู่ที่ขั้วหลอดไม่ได้อยู่ที่หลอดละแล้วก็ไม่ได้อยู่ที่สายไฟที่วิ่งมาที่สวิตช์ นะครับครูก็ให้พี่ปุ้ยเนี่ยนะครับเอาหลอดไฟเนี่ยมาใส่แล้วก็เปลี่ยนหลอดไฟที่มันขาดอยู่หนึ่งไส้ใส่กลับไปอย่างเดิมแล้วนะครับ เดี๋ยวมอบหน้าที่ตากล้องให้พี่ปุ้ย ครูก็พิสูจน์อย่างนี้นะครับคือครูใช้ test lamp เนี่ยนะครับอันนึงเนี่ยนะครับ สายข้างหนึ่งเนี่ยหนีบลงกาวตัวถัง เสร็จแล้วครูปลาย test lamp เนี่ยเดี๋ยวครูจะไล่มาไล่จี้ตามตำแหน่งนี้นะครับไม่สนใจนะว่าเกียร์อะไรแต่ครูจะไล่เดี๋ยวไล่จากตัวนี้นะแล้วครูจะไล่เนี่ยนะครับไปทางขวามือครูอย่างนี้นะ พี่ปุ้ยไปถ่ายที่หน้าปัดก่อนว่าตอนนี้ไม่ติด แล้วคุณไม่อยู่ฝั่งนี้แล้ว
ผมจะออกมาหลบฝั่งนี้ให้ครับ
คุณถ่ายไปก่อนไม่มีอะไรติดนะครับ ไม่มีนะครูจิ้มนะครับอันแรก เกียร์อะไรครับ
เกียร์สี่จาน
เกียร์สี่นะครูไปจี้อันที่สองแล้วนะครับ
มันมองไม่ค่อยเห็น เกียร์สามครับ
ครูจี้อันถัดไปนะครับ
เกียร์สองครับ
อันถัดไปครับ
เกียร์หนึ่งครับ
อันสุดท้าย
เกียร์ว่างครับ
ครับ ก็แสดงว่าปัญหาไม่ได้อยู่ตรงข้างบนแล้วนะครับตอนนี้คืออยู่ตรงสวิตช์ลงมาข้างล่าง นะเดี๋ยวครูแปลอธิบายตรงนี้ให้ฟังอย่างนี้นะครับ ขออนุญาตนะครับ ก็คือลักษณะอย่างนี้นะครับไอตัวสี่เหลี่ยมตัวเนี้ย อันนี้ก็คือแทนตัวกระปุกเกียร์ นะหรือบางคนจะเรียกลูกเบี้ยวเกียร์ตัวหนอนเกียร์ก็แล้วแต่ เสร็จแล้วมันจะมีสวิตช์นะครับเป็นปอกยื่นออกมานี่คือตัวนี้นะ ที่ทางด้านใต้ปอกตรงเนี้ยมันจะมีสปริงอยู่มันจะมีสปริง ทีนี้ปัญหาของคันนี้ก็คือว่าไอ้สวิตช์ตัวเนี้ยมันยุบเข้าไปแล้วมันไม่เด้งออกมา พอมันไม่เด้งออกมาเนี่ยนะครับมันก็จะไปแตะกับสวิตช์ ตัวเนี้ยนะครับไม่ได้ นะเพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยมันหดเข้าไปมันก็เลยไม่แตะ พอมันไม่แตะก็เท่ากับว่าไฟมันลงกาวไม่ได้เลยสักหลอดหนึ่ง แล้วเราจะแก้ปัญหาอย่างไรนะครับก็คือเดี๋ยวครูจะต้องไปดึงไอ้สวิตช์ตัวเนี้ยดึงมันออกมา แล้วก็มาขัดมาล้างทำความสะอาด ส่วนไอ้ไส้สปริงที่อยู่ข้างหลังเนี่ยมันอาจจะหักหรือมันอาจจะล้าก็แล้วแต่เดี๋ยวเราก็ถอดมาดูกันอีกทีหนึ่ง นะหลักการทำงานมันจะเป็นอย่างนี้นะครับเดี๋ยวครูขออนุญาตไปดึงตัวไอ้ปอกตรงนี้ออกมาแล้วเดี๋ยวมาให้ท่านผู้ชมดูนะครับขออนุญาตหยุดวิดีโอไว้สักครู่หนึ่ง กลับมารับชมกันต่อนะครับ อ้าวเดี๋ยวนะฮะปล่อยก่อน คุณโดงกด ไปแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับปัญหาก็คือว่าเรารู้แล้วว่าที่ไฟบอกเกียร์มันไม่ติดเนี่ยคือมันเกิดจากไอ้ตัวปอกเนี่ยนะครับที่กระปุกเกียร์เนี่ยมันผลุบเข้าไปมันไม่เด้งออกมา ปัญหามันก็จะมีให้เราแก้ต่อนะครับว่าเสร็จแล้วเราจะเอาปอกไอ้ตัวเนี้ยออกอย่างไรในเมื่อของคันเนี่ยปอกมันผลุบเข้าไปจนสุด เพราะฉะนั้นถ้าคนที่ไม่ได้ทำงานมาโอ้ยง่ายแก้ตรงนี้ก็เสร็จแล้วนะครับแคะก็แคะไม่ได้นี่นะครูใช้ตัวงัดซีลเหล็กแหลมก็แคะไม่ได้ คุณจะใช้คีมปากแหลมไปหนีบก็หนีบไม่ได้ เสร็จแล้วคือครูใช้แม่เหล็กสายอ่อนเนี่ยนะครับแม่เหล็กสายอ่อนเนี่ยนะครับเนี่ยเป็นแม่เหล็กไปดูดเนี่ย ก็ดูดไม่ออก เพราะว่าบางยี่ห้อบางรุ่นมันเป็นทองเหลืองนะครับสวิตช์ตัวเนี้ยมันเป็นทองเหลืองดูดไม่ได้ ทำอย่างไรนะครับเดี๋ยวครูจะใช้ลมเนี่ยนะครับเป่าเข้าไป แล้วให้ลมเนี่ยมันเข้าไปดันสวิตช์ออกแต่ยังไม่รู้นะว่าจะสำเร็จหรือเปล่า แล้วถ้าเกิดในบางกรณีเนี่ยนะครับไอ้ตรงรูสวิตช์ตรงเนี้ยมันเป็นรูแบบทะลุ ใส่สปริงใส่ปลอกสวิตช์ได้แต่รูทะลุกระปุกเกียร์เอาลมเป่าไปลมมันก็ทะลุกระปุกเกียร์ก็อาจจะไม่ออกอีก นะมันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดนะครับพอเจอสาเหตุก็ต้องมาหาวิธีเอาตัวปลอกสวิตช์ออกมาให้ได้ เดี๋ยวครูจะลองดูนะครับพี่ปุ้ยเดินไปเปิดลมด้วยครับ เวลาเป่าต้องระวังน้ำมันกระเด็นนะครับเพราะว่า มันมีน้ำมันอยู่ เดี๋ยวครูจะลองดูนะครับได้หรือเปล่าไม่รู้ ยังไม่ออกเลยนะครับยังจมติดอยู่ในนั้นอยู่เลย เนี่ยนะครูเอาลมเป่าเข้าไปก็ยังไม่เด้งออกมาเลยนะครับแสดงว่าติดค้างนานมากเลยนะครับเนี่ย นั้นเดี๋ยวขออนุญาตหยุดวิดีโอนะครับเพื่อหาวิธีเนี่ยจะเอาไอ้ปลอกตรงนี้ออกมาให้ได้นะครับ กลับมารับชมกันต่อนะครับตอนนี้คือครูก็เอาตัวสวิตช์กับสปริงมันออกมาได้นะครับอันนี้คือเจ้าของเนี่ย ก็อยู่ดูครูทำอยู่นะครับ อันนี้คือตัวสวิตช์ที่จะมาแตะกับตัวสวิตช์ตัวนี้นะครับเนี่ยที่จะมาแตะกับสวิตช์ตัวนี้ เสร็จแล้วสวิตช์ตัวนี้เนี่ยนะครับมันจะมีการยืดหยุ่นได้ก็คือต้องมีสปริงตัวเนี้ยเป็นตัวดันแล้วก็เป็นตัวยุบให้ปรากฏว่านี่คือสภาพสปริงที่ถอดออกมานะครับ อันนี้ยืนยันนะครูไม่ได้ทำสปริงของเขาเสียอย่างนี้นะครับนี่ถอดมาคือสภาพอย่างนี้ มันก็จะสอดคล้องกับที่ครูพูดไปตั้งแต่ทีแรกว่ารถคันนี้ มันเคยมีการไปถอดตรงสวิตช์ตัวนี้ออกมานะครับเนี่ยเพราะว่า มีประเก็นเหลวหรือกาวเนี่ยทามาอยู่ ส่วนจะถึงขั้นผ่าเครื่องหรือแก้ปัญหาตรงสวิตช์ตัวนี้คือครูไม่ทราบ นี่นะ แล้วทำไมเมื่อตะกี้นี้นะครับครูเอาแม่เหล็กสายอ่อนไปดูดแล้วมันไม่ออกนะครับมันเป็นเหล็กนะครับนี่เดี๋ยวครูดูดให้ดูนะ นี่นะมันเป็นเหล็กแต่มันดูดไม่ออกเพราะว่ามันสกปรกมันติดตาย แล้วเราจะแก้ปัญหาอย่างไรถ้าเราจะแก้ปัญหาก็คือ1เดี๋ยวครูจะต้องขัดทำความสะอาดตรงสวิตช์ตัวเนี้ย เนื่องจากมันเป็นเหล็กนะครับมันเกิดการสึกหรอเป็นสนิม ก็เลยทำให้มันสกปรก2ต้องแก้ปัญหาสปริงตัวนี้ ทีนี้สปริงตัวเนี้ยอาจจะไปร้านรับจ้างม้วนสปริงหรือไปหาจากสปริงปอกปากกาเก่ามาอะไรก็แล้วแต่ แต่ถ้าเกิดว่าเราทำให้สวิตช์ตัวเนี้ยมันยาวหรือมันแข็งมากเกินไป มันก็จะส่งผลมาที่ไอตัวสวิตช์ตัวเนี้ยเพราะเดี๋ยวจะทำให้หน้า contact ตัวเนี้ย มันสึกหรอเร็วไปกว่าเดิมเพราะว่าหน้า contact ตัวเนี้ยมันเป็นทองเหลือง เห็นไหมฮะ เรารู้ปัญหาก็จริงนะครับแต่เวลาเราจะแก้ปัญหาบางคนก็แก้เอาแบบสุกเอาเผากินนะครับเอาสปริงตัวใหม่ที่มันยาวมันแข็งมาใส่ มันก็จะส่งผลให้ไอ้สวิตช์ตัวเนี้ยที่อยู่ในมือครูเนี่ยไม่ติดตายแต่จะมาทำให้ไอ้สวิตช์ตัวเนี้ย เนี่ยพังไปอีกนะพังเร็วขึ้น เพราะนั้นเวลาจะแก้ปัญหาก็ต้องแก้แบบทำแล้วมันก็ ไม่ไปสร้างปัญหาต่อไปในอนาคต นี่โอเคนะครับนั้นเดี๋ยวครูขออนุญาตหยุดวิดีโอไว้ตรงนี้นะครับ ก็เป็นอันว่ารถคันนี้ สาเหตุที่ไฟบอกเกียร์ทั้ง5หลอดมันไม่ติดเลยนะครับก็คือเกิดจาก สวิตช์ตัวเนี้ยมันยุบตัวเข้าไปแล้วมันไม่เด้งออกมา แตะกับสวิตช์ตัวนี้ นะครับสาเหตุส่วนหนึ่งก็ที่เห็นคือตัวสปริงเห็นไหมครับเนี่ยมันเสียอย่างนี้แล้วนะครับเสียทรง โอเคนะครับก็เก็บไว้เป็นความรู้นะครับเผื่อท่านใดที่ใช้ Yamaha Spark หรือ Yamaha Finn อยู่ในพื้นฐานตรงนี้มันเหมือนกันนะครับ เกิดเจอปัญหาตรงนี้ก็ลองไปถอดไปแก้ไขดูนะครับ ส่วนถ้าท่านถอดมาแล้วเจออย่างที่ครูบอกว่าสวิตช์ตัวนี้มันผุบเข้าไปแล้วจะเอาออกยังไงอันนี้ก็ต้องแก้หลายๆวิธีนะครับ นะ ต้องทดลองหลายๆวิธีว่าทำอย่างไรจะให้มันออกมาอย่างนี้ให้ได้ นะก็ขอหยุดวิดีโอไว้เท่านี้นะครับขอขอบคุณท่านที่เข้ามารับชมจนจบ ขอบคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับ